ขยับไปขยับนะ เอาหมุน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  ขยับแต่ว่าไม่สะทกสะท้านอะไรครับผม เอาลอยลอยเอาลอยลอยเอาทีนี้ลอยเอา เอาลอยลอยเอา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 ตายเอา โอ้โห อุ้ย อุ้ย มันบินขึ้นไปเลยเมื่อกี้ อุ้ย มันบินขึ้นไปเลยอะทุกคนเมื่อกี้อะ โยมเห็นไหม เฮ้ยบิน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 ไปอีกดิลูกพี่ บินไปอีกดิ ผมหมุนนะครับบินไปอีกดิ โอ้โหไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม มันมันไม่ล